สำเร็จพี่น้องสำเร็จโอ้ยอืมบ่อยากขึ้นเลยว่าจะมาฮอดจุดนี้ได้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยภาพบ่นี้งามขนาดโอ้แลนด์โรเวอร์โอ้รถคนไทยเนาะพี่น้องเนาะคนคนไทยหลายเลยกรุงเทพมหานครอาบน้ำเย็นๆแถวนี้โคตรได้เลยบรรยากาศสุดยอดกราบทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุขุสุคนเนาะอยู่กับสอง BaotingCHANNEL ตอนนี้บ่าวติงยืนอยู่ที่หอหลักเมืองกับภาพบรรยากาศยามเช้าๆที่เมืองอนุวงศ์แขวง Xaysomboun พี่น้องตอนนี้บรรยากาศน้ำหมอกลงปกคลุมบ่เห็นตัวเมืองเลยพี่น้องอากาศนี่ถือว่าดีโคตรๆเลยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวติงสิพาทุกคนย่างออกกำลังกายแล้วก็เลาะชมบรรยากาศภายในตัวเมืองอนุวงศ์ไปพร้อมๆกันเลยเนาะบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องสูดอากาศบริสุทธิ์นำกันเด้อนี่คือหอหลักเมืองพี่น้องเนี่ยหาบ่เห็นเลยหอหลักเมืองนี่เนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างพูนพี่น้องเอ้ยแล่นออกกำลังกายฮอดอืมวังน้ำเขียวเนาะอือหือปลายเดือนสิบเอ็ด สิบสองพี่น้องผู้ใดอยากมาสัมผัสอากาศแบบนี้มาได้เด้อพี่น้องที่แขวง Xaysomboun เมืองอนุวงศ์เทศบาลเลยเนาะ
ได้จัดกองประชุมปรึกษาหารือในการสร้างแผนจัดตั้งปฏิบัติวาระแห่งชาติว่าด้วยการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ย่างเข้าไปทางนี้เลยเนาะ บรรยากาศ เมืองลองแจ้งท่าเวียงลองซาน
และความรับผิดชอบให้แต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ลองแจ้งสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรเนาะไปทางหน้านี่
จัดตั้งผันขยายบันดามติ
ท่าเวียงหกสิบเจ็ดกิโลเมตร
คำสั่งและเอกสารที่เกี่ยวข้อง
ไปทางเมืองนี้ ลองซานแปดสิบสี่กิโลเมตรเนาะ
กับการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ได้รับการจัดตั้งปฏิบัติ ສົມທົບກັບ ຫ້ອງການ ຍຸຕິທຳເມືອງລົງໂຄສະນາສາມ ຄັ້ງ
มีป้ายบอกคักแน่ อันนี้คือวงเวียนโมงพี่น้อง วงเวียนโมง
ມີຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ຊາວຫົກ ຄົນ, ຍິງ ເຈັດສິບຫ້າ ຄົນ.
หัวมีโมงเนี่ยทาง ทางทางกลางนะ
ສຶກສາອົບຮົມກຸ່ມແກ້ງມົ້ວສຸມຢາບ້າແປດຄັ້ງ, ເຊິ່ງ ມີຜູ້ ເປົ້າໝາຍ ຄ້າຂາຍ ຢາເສບຕິດໄດ້ຫົກເລື່ອງ,
โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศวันนี้ถือว่าดีหลาย งามไม่ดีพี่น้อง
ກັກ ຕົວຜູ້ກະທຳຜິດໄດ້ ສິບ ສາມຄົນ, ຍິງຫົກຄົນ.
งามงามงาม
ໄດ້ສອງຄັ້ງ ແລະ ສາມາດທຳລາຍສວນຢາ
เราสิพาทุกคนขึ้นมาทางเส้นนี้เนาะ
ແລ້ວໜຶ່ງຈຸດ, ມີ ເນື້ອທີ່ ການ ແກ້
ขึ้นไปทางเส้นนี้พี่น้องเลย เพื่อมุ่งหน้าไปสู่วังน้ำเขียวหลายเดือนแล้วพี่น้องที่ว่าบ่ได้แล่นไปฮอดวังน้ำเขียวเนาะมาเบิ่งมื้อนี้ว่า <laughs> ว่าสิแล่นไปได้หรือบ่ใกล้เติบได้พี่น้องเอ้ยจากจุดนี้หาวังน้ำเขียวเนาะประมาณห้าหรือว่าหกกิโลเมตรพี่น้องกลับไปกลับมาพอดีสิบกิโลเมตรเนาะแต่ว่าเมื่อก่อนเคยเฮ็ดได้อยู่ตอนนี้ <laughs> บ่ได้ออกกำลังกายหลายแล้วพี่น้องหน้าบวมแล้วเนาะบ่ว่าสิแล่นรอดหรือบ่เนาะจะได้กลับไปรับชมนำกันพี่น้องอู้บรรยากาศตอนนี้โอ้บ่เห็นภูเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคล้ายๆกันกับเดือนสิบเอ็ด สิบสองพี่น้องปลายฝนต้นหนาวเลยเนาะบรรยากาศแบบเดียวกันเลยไปพี่น้องภารกิจเฮามื้อนี้ถือว่าแล่นไปฮอดวังน้ำเขียวไปชมบรรยากาศที่วังน้ำเขียวเนาะว่าเฮาจะเฮ็ดได้หรือบ่ น้องตอนนี้แลนมาหอด ทางสามแยกเข้าไปพานิงเย่เนาะ เข้าไป อ่าพานิงเย่เป็นบ้านผู้สร้างเนาะ โอ้บรรยากาศพอดี โคตรดีเลย น้ำหมอกเนี่ยโมเห็นผู้เลยเนาะ มื้อนี้ถ้าว่าขึ้นไปดินพานิงเย่หันถือว่า ได้วิวบรรยากาศได้พี่น้องเพราะว่าฝนบ่ตกมื้อนี้ ฝนบ่ตกแหละทางขึ้นมันก็ จะงามเนาะนี่ บรรยากาศภายในหมู่บ้าน ไปพี่น้อง <laughs> เป้าหมายเขาคือวังน้ำเขียว เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าบ่ติ่งสิรอดหรือบ่พี่น้อง <laughs> แล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจติดตามชม สองบ่าวติ่งเด้อพี่น้องเลย ไปพอกันวังน้ำเขียวพี่น้องเลย โอ้บรรยากาศงามแม่งรีบ่นี่ สุดยอดหลายพี่น้องสุดยอดหลาย แล่นหอดอยู่นี่หอไปรีพี่น้องเลย หมูสิไว้หรือบ่เนาะ ไว้บ่ไว้ก็ต้องไว้พี่น้อง โอเคตอนนี้เฮาแล่นมาหอด ถ้ำเจ้าอนุวงศ์แล้วพี่น้อง ยังอีกสองกิโลเมตร <laughs> ยังอีกสองกิโลเมตรนิดๆพี่น้อง อู้ยพี่น้องเอ้ยภาพบอลนี้งามขนาด โอ้งามเลยดิ งามแห้งงามแห้งภาพบอลนี้ พี่น้องตอนนี้บ่าวติ่ง กำลังแล่นขึ้น ทางขึ้นไปวังน้ำเขียวเนาะ อ๋อสุดยอดเลย บรรยากาศโคตรดีเลย บ่ไหวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ไก่ชวนวังน้ำเขียวเลย อีกประมาณห้าร้อยเมตร ย่างขึ้นภูตอนนี้ โอ้ โอ้ ดีแต่อากาศเย็นพี่น้อง <laughs> ถ้าอากาศร้อนคืออยู่เวียงนี่โอ้ตายเลย ตายโลดเนี่ยนี่ อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่ ภาพตัวนี้เนาะบนบติง ถ่ายลง ติ๊กต็อก นะ โคตรงามเลยพี่น้องเอ้ยทางขึ้นภูเบียเนาะมัน จูดขึ้นไปเทิงเลย อู้ยพี่น้องตอนนี้มาหอดแล้ววังน้ำเขียว ตอนนี้เขากำลังลงไปเนาะพี่น้อง ถือว่า บอนวังน้ำเขียวเนี่ยยังมีหมอกอยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้มีแห้งได้มาดิ ชื่นใจพี่น้องเลย สำเร็จพี่น้องสำเร็จโอ้ย อืมบ่อยากคิดเลยว่าสิมาฮอดจุดนี้ได้พี่น้องเอ้ย วังน้ำเขียวเหนือคำบรรยายเลยเนาะ สวิตเซอร์แลนด์เมืองลาวพี่น้อง บ่ได้แล่นมาในหอบ ห้าเดือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล่นในหอบห้าเดือน มาฮอดนี่รู้สึก <laughs> ปลื้มใจอีหลีเนาะปลื้มใจประทับใจอีหลีพี่น้อง อากาศตอนนี้กำลังดีเลยพี่น้อง สดชื่น เจ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย สิกลับก็กลับบ่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่าอยู่วังน้ำเขียวเขาเจ้าขายน้ำนะข้อยก็เลย <laughs> จุดประสงค์ข่อยแล่นมากข่อยอยากมากินน้ำพี่น้อง <laughs> เพราะว่าคันสิแล่นกลับคืน กลับไปคืนอีกมันก็ใกล้เนาะ เพื่อสิฮอดหาดน้ำนะก็เลยว่าตัดสินใจแล่นมาฮอดพี่ซะเนาะมื้อนี้มีนักท่องเที่ยวเขาเจ้าออกมาแคมปิ้งเนาะ อู้แลนด์โรเวอร์พี่น้อง แลนด์โรเวอร์โอ้รถคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง <laughs> อ๋อ แลนด์โรเวอร์รุ่นเก่าเลยเนาะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาแคมปิ้งนอนอยู่นี่เนาะ อู้สุดยอดเลยบรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ติงสิเก็บภาพบรรยากาศตอนนี้ให้เบิ่งเด้อเพราะว่าบ่ติงก็บ่เคยเห็นภาพบรรยากาศแนวนี้จักเทื่อเนาะ เพราะว่ามาหลิ้นแต่ตอนกลางเว็นน่ะนะ มาหลิ้นแต่ตอนกลางเว็น และบ่เคยเห็นเขาเจ้ามาแคมปิ้งแบบนี้จักเทื่อเนาะมีคนไทยพี่น้อง ว้าวสุดยอดเลย มาแคมปิ้งได้เนาะเนาะพี่น้องมานอนอยู่นี่ได้ โอ้บรรยากาศเข้ากันโคตรๆเลย อืมพี่น้องเอ้ย รู้สึกดีดีเนาะที่ว่าได้มาพื้นที่นี้ เหนือคำบรรยายพี่น้อง โอ้ นี่เลยพี่น้องเอ้ยเขากางเต็นท์นอนเนาะตอนเช้าอากาศโคตรสิดีเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่ติงก็ยังบ่ทันได้เคยมานอนกางเต็นท์แบบนี้จักเทื่อเนาะ บ่เคยมานอนแบบนี้จักเทื่อเด้อพี่น้อง อู้คักอีหลีพี่น้องรถคันนี้ คักอีหลีเขาเจ้ามาแต่ไทยเนาะ สุดยอดหลาย บ่ฮู้ว่า Land Rover บ่พี่น้อง Land Rover รุ่นเก่าอะนะ อื้อหือ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิ ข้ามไปฝั่งนั้นไปกินน้ำก่อน บ่ไหวตอนนี้เมื่อยแรง <laughs> โอ้โฮภูเขา สองลูกนี้งามสุดยอดมากเลยครับผม ว้าว บ่อนตูบนอนกางเต็นท์นี่สามารถนอนได้เนาะพี่น้อง คืนหนึ่งห้าสิบพัน แต่ว่าเราต้องได้เอา เต็นท์ตัวเองมานอนเนาะ อ้าวมีแต่คนไทยพี่น้องเอ้ย คนไทยหลายอีหลี กรุงเทพมหานคร โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องชาวไทยเราก็หลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ยมา มาเที่ยวจุดนี้เนาะ เดี๋ยวสิไปอันนั้นก่อนพี่น้องเลยว้าวคักอะดิรถคันนี้สุดยอดเลยเดี๋ยวไปกินน้ำก่อนพี่น้องเลยแลนมาไกลหลายกินน้ำก่อนโอ้วัดเสียเจ้าเอารถมาเนาะคักอะดิพี่น้องเลยรถคันนี้สุดยอดเลยมีมอไซค์นำเนาะเขากางเต็นท์นอนนี่สุดยอดเลยเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำก่อนพี่น้องเลยป่าไม้เขามาหอดแล้วเนาะหาน <laughs> หานน้ำพี่น้องเลยเดี๋ยวซื้อน้ำก่อนเนาะโอเคซื้อน้ำก่อนไปเดียว <laughs> ซื้อน้ำเลยมีสปอนเซอร์ป่ะแมนแลนมากเลยผม <laughs> เอ้าฟังเลยโอ้คนมาดินไลน์เนาะเขาเจ้าอันนั้นบ่เซานอนบ่
นั่นล่ะ
ขึ้นเท่าใด
อันนึงห้าสิบพัน
มีมีเต็นท์ให้นอนป่ะ
บ่บ่มี
อ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เขาก็มาแลนมาฮอดวังน้ำเขียวเนาะมาซื้อน้ำสปอนเซอร์กินห้าพันกีบไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินอยู่แคมป์น้ำพี่น้องมื้อนี้นักท่องเที่ยวมาหลายดีเนาะส่วนหลายจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยเนาะมาลินมาลินมาชมวังน้ำเขียวนี้โอ้สุดยอดพี่น้องเขาจะเอามานอนนี่เลยเนาะตูบหนึ่งหาสิบพันเนาะแต่ว่าเต็นท์นั่นเอาเอามาเองกับพี่น้องเอามาเองเนาะเดี๋ยวไปนั่งกินสปอนเซอร์แคมป์น้ำเย็นๆน้ำกันก่อนพี่น้องเลยลิงจักจักนี่พี่น้องเขานั่งกินอยู่นี่แล้วเนาะอือหือวิวบรรยากาศโคตรซิลโคตรซิลไปนั่งกินอยู่พุ่นว่าพี่น้องโอ้โหฮอดแล้วว่างน้ำเขียวพี่น้องฮอดแล้ววันนี้จะมานั่งกินสปอนเซอร์อยู่แคมป์น้ำแล้วพี่น้องว้าววิวบรรยากาศได้เลยเพราะว่าน้ำตัวนี้ใสแห้งเนาะเพราะว่าฝนฝนบ่ตกนะพี่น้องถ้าว่าฝนบ่ตกแล้วน้ำจะใสเนาะถ้าว่าฝนตกแล้วน้ำจะแดงอยู่นี่เพราะว่ามันเป็นน้ำที่ว่าไหลมาแต่เทิงภูเนาะเวลาฝนตกแล้วดินมันสิเจือนนะพี่น้องมันจากน้ำแดงเนาะมื้อนี้ถือว่าวิวบรรยากาศได้พี่น้องโอ้ยบ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนั้นสปอนเซอร์สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่มากินสปอนเซอร์แคมน้ำวังน้ำเขียวพี่น้องโอ้ชื่นใจอะไรมื้อนี้อย่านะอย่านะอย่าเด้ออย่าเด้อเพื่องอย่า น้ำสองสีพี่น้องเอ้ย บ่อนี่สิเป็นน้ำสองสีเนาะพี่น้องเนาะบ่อนี่เป็นน้ำที่ว่าไหลมาจากเทิงภู และอีก สายหนึ่งไหลมาจากทาง ทางภูด้านนั้นเนาะเป็นน้ำสองสีไหลมาประกบกัน สีเขียวกับสีแดงพี่น้องโอ้สุดยอดบรรยากาศ โคตรชิลโอ้คักดีพี่น้องเลย บ่ติงอยากมีแบบ แบบโมเมนต์แบบนี้ได้เนาะแบบมากางเต็นท์นอนแบบกับ กับแฟนบ่กับหยังหั่นนะพี่น้องโอ้คักได้บ่เนี่ย เนาะ เขาเจ้าก็มาไกลเลยเนาะพี่น้องเนาะมาแต่ ประเทศไทยเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาเปิดประเทศแล้ว คือว่าบ่นี้อาจจะเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวก็เป็นได้พี่น้อง เพราะว่าเป็นสถานที่ใหม่เป็นสถานที่ใหม่แหละคนจะมักมาหลินเนาะ ธรรมศาสตร์ดิบๆเลย แต่ว่า ตูบเขาเจ้าก็เอาขึ้นไปเทิงเนาะพี่น้องเพื่อบ่อยากให้ทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่ในน้ำเนี่ยนะเนาะเพื่ออยากให้คงธรรมศาสตร์ความงามของของของธรรมศาสตร์และก็สายน้ำเนาะ เพิ่นก็เอาขึ้นไปไว้เทิงเนาะพี่น้องโอ้ก็ถือว่าโอเคได้พี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นเอาไว้อยู่ลุ่มนี่มันก็จะน้ำมันก็จะเปื้อนเนาะพี่น้องเพราะว่าคนเฮานี่ก็จะถิ่มขี้เหงื่อสะทรายใส่น้ำนี่นะ ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดถูกต้องแล้วพี่น้องงามงามพี่น้องเอ้ย เอามาเที่ยวมาส้มได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาหลินมาเที่ยวมาส้มก็ ติดต่อได้พี่น้องเอ้ยBaotingCHANNEL เนาะและบ่าวติ่งสิพามาหลินเนาะ และค่าบริการตูบกะ ห้าสิบพันกีบพี่น้อง มาเที่ยวมาส้มได้พี่น้องเอาตอนนี้เฮานั่งกินสปอนเซอร์เย็นๆก่อน ตั้งกล้องใส่เนาะบัดนี้เนาะ เป็นไง สวัสดี อ่า วิวบรรยากาศโคตรๆเลยพี่น้องเลย สวยเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เลย สวรรค์นักท่องเที่ยวเลยเนาะวันนี้ ถือว่าวิววิวบรรยากาศโคตรๆเลย บรรยากาศเลยพี่น้องเนาะอาบน้ำเย็นๆแถวนี้ โคตรได้เลยบรรยากาศสุดยอด โอ้โห มีคนเล่นน้ำอีกเนาะ มีแต่พี่น้องฝั่งไทยเนาะมาเล่นพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆเด้ออยู่บ่นี้ โอเคพี่น้องตอนนี้เขาก็ย่างกลับแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้เป้าหมายบ่ได้อิหยังเด้พี่น้องอยากมากินสปอนเซอร์ซื่อๆเนาะ <laughs> เพราะว่าแล่นมาแล้วมันมันใกล้แล้วอยากกินน้ำเนาะก็เลยแล่นมาฮอดพี่เนาะ อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าพาทุกคนมา เลาะชมบรรยากาศยามเช้าเนาะมาเบิ่งน้ำหมอกภายในตัวเมืองอนุวงศ์แล้วก็แล่นมาฮอดวังน้ำเขียวเนาะแล้วก็มาชมบรรยากาศงามๆที่วังน้ำเขียวเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนเนาะเขาจะมานอนอยู่นี่นะจะบอกว่าจะเป็นส่วนหลายจะเป็นฝั่งไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะเป็นพี่น้องฝั่งไทยนี้เนาะมาดิมาเที่ยวมาจังมาแต่กรุงเทพได้พี่น้องเพราะว่า เห็นป้ายรถนะมีแต่กรุงเทพมหานครไปเลยเนาะ เอาขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสบายดี